ได้เลิกเล่าเรื่องคดี
ทดสอบมีดเหล็กแหนบตีร้อนนะครับ
เขากล่าวถึง
ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ
ตอนที่เขาย้ายมาทำงานใหม่
เล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแล้วครับ
ๆส่วนซ้ายคือวัสนะครับส่วนคน
มีเหลืออยู่ สาม เล่มนะครับ
ร่วม
สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ รับประกันคมบิ่นแตกหักนะครับ
จะเจอที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวจะทดสอบฟันไม้ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะทดสอบปาดกระดาษนะครับ
ฤดู
นะครับเนี่ยครับ การกิน
เขาฟังที่สดับที่ถูกว่า ตำรวจท้องถิ่น นั้นมาตินก็เดินมาว่าตัวอะไรครับ ที่พอจะ
อันนี้เป็นตอไม้สักนะครับ เนี่ยครับ
ร่างกาย
ตัวนี้เป็นตอไม้สักนะครับ
ของมาตินนั้นพูดนะครับว่า จะมีตำรวจเล่นไม่ดูก่อน
คมยังอยู่ดีนะครับ
ดูตลกดี
ไม่มีบิ่นแตกหักนะครับ ตัวนี้
โอเค คนกลางคน
เช็คการรักษาคมนะครับ ปาดกระดาษครับ
หลายคนเลยแหละ ก็ไม่แน่ ก่อนหน้าที่พวกเขาจะเจอส่วน
ก็ยังรักษาคมได้ดีเหมือนเดิมนะครับ
ก็ได้มาที่บ้านของเรา
ไม่มีบิ่นแตกหักครับ
ปกติของประเทศ
เล่มแรกผ่านไปครับ
ร่วมงานมาดินเนอร์กับครอบครัว เมื่อมาร์ตินเดินเข้ามา
ตรงนี้เล่มที่สองนะครับ
เขาตกใจไม่น้อย
เหล็กแหนบตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันเหมือนกันนะครับ
ของการสืบสวนสอบสวน
ชุดเดียวกันเล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันครับ
กับตำรวจ ตอนนั้นเราเจอคนโรคจิต
เดี๋ยวจะงัดไม้ให้ดูนะครับเนี่ยครับ
ข้าวเย็น ความถูก ไม่ดี ไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงบริการ อาจจะไม่
ทดสอบกับตอไม้สักนะครับ
ถูกปัญหาที่เกิด
กลางไม้ไปเลย
ตอบไปอย่างนิ่งๆว่า
อืม
แล้วกันและดูแบบนี้ไม่ใช่รายแรก
ผมยังอยู่ดีนะครับ
ช่วงปี
เนี่ยครับ
ภรรยาของมาร์ตินอยากจะเจอลัส
ผมยังอยู่ดีนะครับ ยังไม่บินแตกหักเลยนะครับ
ครั้งนี้นายต้องมาแน่
ปาดกระดาษต่อครับ
มาร์ตินตอบรับปากไปอย่างง่ายๆครับ ส่วนของลัสเนี่ยก็จะไม่บอกกับตำรวจว่า จริงๆเขาไม่อยาก ความสุขของมาร์ตินก็ในคืน
ยังรักษาคมได้ดีเหมือนกันเลยนะครับเล่มนี้
ว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ก็หาอะไรดื่ม
เล่มสุดท้ายที่มีแบ่งปันนะครับ
มากับเราได้ด้วยครับ
ตัวนี้ครับ
ลัสที่มาบ้านมาร์ตินในคืนนั้น เขาเหมือนไม่ใช่
ไม่ได้เน้นสวยงามอะไรมากมายครับ เน้นใช้งานจริงๆเลยนะครับ ราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งเรียบร้อยนะครับ
อยากให้อยู่หน้าของเขา ลอสบอกแกว่า ก็แค่ว่าไม่ใช่คนดี มีกับ งานได้ดี ที่หนึ่ง การพูดคุยจน ที่ทำงาน ลอสได้บอกกับเมียตัวเอง ไม่ไหน ไม่มีใครแค่ไปซื้อที่ ไม่ต้องมา ลอสขับรถมายังไง ไม่เคยไปเจอ หัวไม่เคยดี นิดหน่อยสิแก
คมยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีบิ่นแตกหักเช่นเดียวกันครับ
แค่อยากจะมาถามเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งเผื่อว่าคุณจะรู้จัก จะให้คุณที่โต๊ะลอสกลับแนะนำตัว ลอสถามว่าพอจะรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งที่นี่ไหม สูงค่อนข้างฟุตห้านิ้ว สูงทุกคืน ไม่ต้องห่วงเลยผมไม่ได้มาจาก
รักษาคมได้ดีเหมือนเดิมนะครับ
ขยะ มาทำคดีฆาตกรรม
เล่มละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีอยู่สามเล่มครับ
ลอสเลย
สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง รับประกันบิ่นแตกหักนะครับ ถ้าบิ่นแตกหักยังไงทักแชทช่างมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำเล่มใหม่ส่งคืนให้ครับ
ในมือไม่ต้องขยะ
รับประกันตลอดชีพครับ เฉพาะตัวใบมีดนะครับ
ไม่สวย
ขอบคุณครับ
ว่าไม่ใช่ครับ